สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำนายดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ การทำนายดวงของชาวราศีเมถุน เป็นการทำนายภาพรวมเท่านั้นนะคะ เราฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ขออย่าได้หลงเชื่องมงายกัน อย่าให้ดวงมาเหนือชีวิตเรานะคะ ดวงดีไม่ดียังไงเราก็ต้องลงมือทำนะคะ ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม คนราศีเมถุนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนหน้าตาดีนะคะ เขาจัดเป็นอันดับท็อปท็อปของ สิบสอง ราศีเลยก็ว่าได้นะคะ ดาวที่เป็นตัวแทนวาสนาคือดาวพระพุธนะคะ ตกตำแหน่งมรณะ แปลว่าจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้ได้ป่วย เกี่ยวข้องกับการเสียของรักของหวงนะคะ การเปลี่ยนแปลงของชีวิตอะไรไม่คาดว่าจะได้ก็จะได้นะคะ และควรระวังเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ ส่วนใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยู่อย่างอยู่เชียงใหม่แล้วมาอยู่กรุงเทพก็เป็นการแก้เคล็ดนะคะ ก็คือย้ายจากถิ่นที่เดิมนะคะ ก็คือมาอยู่ที่ใหม่ และช่วงนี้ถือเป็นช่วงชีวิตที่จะดูวุ่นวาย ทุกอย่างจะมารวมตัวกันหลายเรื่องนะคะ อย่างเรื่องงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสูญเสียแบบไม่คาดฝันได้ ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างเยอะนะคะ มีเรื่องที่ให้ตั้งใจแบบไม่อยากให้เกิดก็ต้องเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพมากๆนะคะ แต่ไม่ได้ถึงกับเลวร้ายมาก คนที่ควรระวังคือคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะคะ การเงินตกตำแหน่งเสียหายนะคะ เรียกได้ว่าการเงินอาจจะฝืดเคือง อันนี้พูดถึงคนที่หาเงินด้วยตัวเองนะคะ จะติดขัดบ้าง ก็คืออย่าเพิ่งลงทุนอะไรเร่งรีบนะคะ ให้ระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะต้องนำเงินเก็บออกมาใช้ได้นะคะ แต่ว่าภาพรวมทั้งปีนี้ดีนะคะ อาจจะเสียหายแค่บางเดือนเท่านั้น ดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ดาวคู่ครองตกอยู่ในตำแหน่งมรณะ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ กับคนรัก ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ถ้าอยู่ห่างๆกันก็จะดี ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนะคะ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพของคนรักเรานะคะ ซึ่งมันจะมีผลกระทบกับตัวเราด้วย ส่วนคนโสดนะคะ ความรักช่วงนี้ตกดาวมรณะ มีโอกาสไม่สมหวังนะคะ คุยกันยาวๆไปก่อนเลยนะคะ เพราะคบกันไปก็จะมีแต่เรื่องทุกข์ร้อนทุกข์ใจ การงานนะคะ ใครที่เริ่มโปรเจกต์อะไรอยู่นะคะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ซึ่งจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก เกี่ยวกับพวกออนไลน์ก็ดีนะคะ สื่อ สื่อทั้งหลายเนี่ยก็คือดี เรียกได้ว่าดีหมด แต่ถ้าไม่ใช่ก็ยังไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องวุ่นวายหน่อยนะคะ ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับพวก สื่อออนไลน์อะไรพวกนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ควรจะไปโฟกัสเรื่องออนไลน์นิดนึงนะคะ โดยเฉพาะใครเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่นะคะ เร่ง speed นิดนึงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าสร้างชื่อได้เลยนะคะ การเสริมดวงชะตานะคะ แนะนำว่าดาวมร ดาววาสนานะคะ ตกอยู่มรณะ ให้ไปทำบุญโลงศพนะคะ หรือว่าทำบุญให้ ให้กับบรรพ บรรพบุรุษเราก็ได้ อุทิศส่วนกุศล ถวายผ้าไตร เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ จะช่วยเสริมบุญบารมีให้นะคะ ในการทำนายดวงเป็นการทำนายภาพรวมของชาวราศีเมถุนเท่านั้นนะคะ ส่วนใครจะดวงดีมากน้อย ต้องขึ้นอยู่กับดาวจรของแต่ละท่านด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟัง หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีการกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ